มีกระแสใหม่มาอีกแล้ว อือหืออคติตอนแรกแต่กินเข้าไปแล้วมันหอมหวานอร่อยเว้ย ตายังไหลอยู่เลยอะ โลกโซเชียลทุกวันนี้มันก็ต้องมีอะไรแปลกๆให้ลองบางทีมันก็อยากรู้ไง มันก็อดใจไม่ไหวไง มันก็เลยต้องมาลองนะ คราวที่แล้วทีนึงแล้วนะ คราวที่แล้วเป็นอะไรนะ เป็นบ๊วยเจี่ยโซดาใช่ไหมเออ อันนั้นอะลองแล้วอร่อยเว้ย ถ้าใครยังไม่ดูนะ ลองย้อนไปดูคลิปแรกดูนะ ที่ผมรีวิวบ๊วยเจี่ยโซดาตอนนั้นนะฮะ วันนี้มีกระแสใหม่มาอีกแล้ว เป็นซีอิ๊วดำเด็กสมบูรณ์ตัวนี้ เขามากินกับโซดา และเขาบอกว่าอร่อย แต่วันที่เขาบอกว่าอร่อยคือวันที่หนึ่งเมษายนซึ่งเป็นวัน April Fool Day พอมีอะไรแบบเนี้ยใหม่ๆมา มันก็ลำบากผมอีกแล้วไง ก็ต้องมานั่งลองกินดูว่ามันอร่อยไหม มาวันนี้เรามาอยู่กับโซดาเจ้าเดิมนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วหวาน นะฮะของเด็กสมบูรณ์ที่เขาเคลมว่าเป็นซีอิ๊วดำโซดาสุดแสนอร่อยนะฮะดูดิว่าวันนี้จะอร่อยจริงไหมเดี๋ยวมาเปิดโซดากันก่อนเลยดีกว่าโซดาเจ้านี้ก็ยังคงคอนเซปต์ความซ่าสุดๆไว้อยู่นะผมขอชิมโซดาเปล่าก่อนก่อนที่ผมจะลืมรสชาติของมันหลังจากหลังจากที่กินกับไอ้นี่แล้ว อ่าซ่าโอ้โหแสบคอเลยอะวิธีการชงของมันก็คือจะต้องเทซีอิ๊วหวานลงไปในนี้สัดส่วนของการเทเนี่ยแล้วแต่ความชอบแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าอร่อยอะเดี๋ยวมาดมก่อน หืมกลิ่นเหมือนร้านข้าวมันไก่อะ มาลองกันเลย ผมจะเทไปสัก อ่ะเท่านี้พอนะครับเป็นอัตราส่วนที่เราเทเหมือนเทชงผสมน้ำแดงนะ นี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะไปปะวะเฮ้ยมันเยอะไปปะ หรือมันพอดีวะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเทเต็มแก้วผมมีประสบการณ์จากคลิปที่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะเทครึ่งหนึ่งละคนก่อนแล้วก็เทโซดาเติมเข้าไปนะครับเพื่อความซ่าของมันจะได้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เชี่ย ดูฟองนี่มันเหมือนน้ำยากัดสนิมอะดูดิ ตอนนี้กลิ่นเหม็นตลบอบอวนหรือเทซีอิ๊วหวานเยอะไปวะอ่ะพอเราคนได้ที่เลยปุ๊บเราจะเติมเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อจะได้เจือจางซีอิ๊วดำของเรานะครับปั๊บเฮ้ยผมว่าผมเทซีอิ๊วซีอิ๊วดำเยอะไปแน่เลยใส่ให้มากที่สุดนะครับโซดาเพื่อจะได้เจือจางนะ ลองชิมกันเลยดีกว่ามา ลองชิมนะครับผมว่ามันก็จะออกหวานๆเค็มๆแล้วก็มีความซ่าของโซดาเว้ย บางทีน่าจะเหมือนเป๊ปซี่เออน่าจะเหมือนเป๊ปซี่อันนี้คือเดาก่อนชิมนะเดาก่อนชิม โอ้ย อุ้ยรสชาติแม่งติดปากมากอะ ไม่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 บางทีมันอาจจะเกิดจากการอคติของเราเว้ย อีกรอบ โอ้ยยาพิษแล้วอย่างเงี้ยไม่น่าใช่เครื่องดื่มแล้ว โอ้ยดูดู น้ำตา น้ำตาออกเลยเว้ย รสชาติมันคือแบบไม่ใช่อ่ะมันเหมือนกินซีอิ๊วบูดแล้วก็มีความซ่าและไอ้ความซ่าเนี่ยตัวดีเลยแม่งตีขึ้นจมูกเว้ยคราวที่แล้วที่ผมกินอ่ะไอ้น้ำบ๊วยโซดาอคติตอนแรกแต่กินเข้าไปแล้วมันหอมหวานอร่อยเว้ยคืออันนั้นรสชาติแบบเฮ้ยตกใจแต่อันเนี้ยไม่ใช่จะบอกว่าเนี่ยยาพิษคือยาพิษเลยผม confirm เลยนะครับจาก SamHao นะว่าไม่ใช่ไอเนี้ยแม่งยาพิษแล้วไอเนี้ยมันไม่ใช่เครื่องดื่มกลิ่นแม่งยังติดลิ้นอยู่เลย คือรสชาติของมันอะ texture กลิ่นมันทำให้ไม่ไหวอะและผมคิดว่าผมน่าจะไม่กินข้าวมันไก่อีกสักพักหนึ่งรสชาติมันติดคอติดลิ้นมาก ดูน้ำตายังไหลอยู่เลย น้ำตายังไหลอยู่เลยอะลองให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามหรือใครอยากทำตามลองกินดูแล้วมาคอมเมนต์บอกผมด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงอย่าโดนคนอื่นหลอกเหมือนผมว่ามันอร่อย โอ้ โอ้โหกิน ตีขึ้นมาเลยถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับพูดคุยสนุกๆกันใต้คลิปได้นะฮะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ